ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดลต้าพาชิมพามาที่ร้านเจ๊วันดีเย็นตาโฟ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ในเชียงรายเปิดมามากกว่า สามสิบ ปีจ้าบอกเลยว่าถ้าใครอยากกินเย็นตาโฟถ้วยใหญ่ๆ เครื่องแน่นๆ ไซส์เบิ่มๆ แนะนำเลยจ้าต้องมาร้านเจ๊วันดี เพราะขนาดราคา ห้าสิบ บาทเพราะเจ้าประคุณถ้วยใหญ่มากเบิ่มๆเลย ส่วนเครื่องเย็นตาโฟของเขานั้นให้มาแบบไม่กัก เอาว่ากินตอนเช้า อิ่มไปถึงตอนเที่ยงก็ว่าได้น้ำเย็นตาโฟที่ท่านเห็นเป็นสีชมพูแบบนั้นเลยนะ ไม่ได้ปรับแสงแต่อย่างใด ราคาของร้านนี้ก็ธรรมดา ห้าสิบ พิเศษ หกสิบ จัมโบ้เจ็ดสิบ ถ้าไม่เก่งจริงไม่แนะนำให้สั่งจัมโบ้จ้า ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงสี่ทุ่มพิกัดร้าน หลังอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงลายอยู่แถวย่านโต้รุ่งตรงนั้น ใครมีร้านอื่นแนะนำเม้นมาบอกด้วยจ้า